น้องเจ็คเก็ตนี่ครับน้องดาวน้องตอง ศิลปินเรายังอยู่กันอีกเยอะนะครับพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ จากท้องเรื่องสาปซ่อนรัก
พ่อหมดสุข ทุกระทม ลูกแสงโสม ของพ่อ ลูกเฝ้า แต่รอ รอ รอ รอเรือนหอ คืนคม
แม่พินทอง ต้องเป็นทุกข์เป็นห่วงแต่ลูกของเรา ต้องเป็นเจ้าสาวที่น่าสงสาร แม่กลัววิมาน จะลง องค์จอมนาง ราลี มเหสี ฝ่ายซ้ายเป็นห่วงลูกนะ หนักพระทัยช่างไม่สดใส สุขสม ฉันองค์หญิง ริษยา เป็นราชธิดา ปางทอง ฉันเป็นธิดา องค์ที่สอง ที่ชื่อว่าน้องแสงสอง งามทั้งรูปทั้งพอง เหมือนแสงส่อง ลอยฟ้า ใครไม่มี วาสนา คงจะไม่กล้า เนาน้อง พอแสงส่องเดินด้วยเขาบอกฉันสวยเป็นรองไม่มีใคร เหลียวมองไม่เหมือนน้องแสงสอง เพราะแสงสองเขาสดใส ฉันเหมือนกอไผ่ สมสอง
คิดมากไปแล้วนะลูกพ่อ
ธิดาสาวสูงสัก อยู่พระตำหนักชั้นใด หญิงเจริญวัย ไป ตามวัน ช่างสุขสันต์เหมาะสม องค์พระราชธิดา พระชันสาว รุ่นสาวงามที่สุดดุจดวงดาวไม่ผิดพี่ สาวแสงสอง ฉันแม่นมต้นห้อง เป็นบุญของวงประยูนเลี้ยงเรือธิดาเกื้อหนุน มีวงประยูนเหมาะสม ไม่สร้างเรื่องทุกข์ ลุกลามจึงได้ รับความชื่นชม
ฝ่าบังคม
ถวายบังคมด้วยค่ะถวายบังคมด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เจริญสุขเถิด น้องพี่และลูกหญิงของพ่อ
ค่ะ
ขอเวลานิดหนึ่งครับสำหรับฉากนี้นะครับ ออกกันหลายชีวิตนะครับศิลปินในทีมงาน
ขอบคุณพี่เอิญนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับ เอาของใครดูด้วยนะครับของใครครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอเวลานิดหนึ่งครับฉากนี้ออกกันหลายชีวิตนะครับ ขอบคุณนะครับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับที่ มอบให้กับน้องปอยนะครับ เวลาทำการแสดงยังมีอีกนานครับคืนนี้นะครับศิลปินของเรา ยังออกกันไม่หมดนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะจ๊ะ สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับที่ มอบให้นะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณนะครับอ้าวติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
วันนี้เนี่ยเป็นวันดี ที่พ่อนั้นพาทุกคนลงเรือไปยังเมืองของพระคู่มั่น เพราะว่าครบกำหนด 20 ปีที่พ่อนั้น ได้ให้คำมั่นสัญญากับเพื่อนพ่อเทพรังสรรค์เอาไว้ ว่าถ้าหาก 20 ปีเมื่อใดใครมีลูกหญิงลูกชาย ก็จะให้ไปแต่งงานกัน ตอนนี้เนี่ยมันครบ 20 ปีแล้ว แต่ไม่มีวี่แววว่าเพื่อนของพ่อเทพรังสรรค์ จะยกกองขันหมากมาสู่ขอลูกสาวของพ่อสักที วันนี้พ่อจึงพาทุกคนลงเรือ ไปทวงคำมั่นสัญญาการแต่งงานจากเพื่อนของพ่อ นี่
ป้าแป๋ว
ลิษยาลูกพ่อ และเจ้าล่ะเป็นอะไรฮะ วันนี้ทุกคนเนี่ยต่างยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าได้ออกจากวัง มีแค่เจ้าเท่านั้นเองที่ทำหน้าตาบูดบึ้งอยู่ มีอะไรลูกฮะ ถ้าเจ้าไม่อยากมาก็บอกกับพ่อได้นี่ลูก
คุณด้อมนะคะ
เสด็จพ่อเพคะ ไม่ใช่ว่าหม่อมฉันไม่อยากจะมานะเพคะ แต่หม่อมฉันเนี่ยยังมีเรื่องสงสัย หม่อมฉันเป็นถึงพระพี่นางแต่ทำไมน้องหญิงถึงได้มีพระคู่มั่นก่อนหม่อมฉันล่ะเพคะ
ลูกพ่อ เรื่องนี้นะมันก็เป็นหนึ่งในคำมั่นสัญญาที่พ่อให้ไว้กับเพื่อน เราสองคนตกลงกันไว้ว่า จะต้องนำตัวลูกคนโตจากพระมเหสีฝ่ายขวาเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ไปแต่งงานกับราชบุตรของเขา นี่ถ้าหากว่าพ่อดึงดันนำเจ้าไปแทนซึ่งเป็นลูกของพระมเหสีฝ่ายซ้าย เขารู้ความจริงเข้า เขาจะหาว่าพ่อนั้นตบัดสัตย์ ศึกสงครามระหว่างสองแผ่นดิน จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบออกเหย้าออกเรือไปไหนหรอกลูก อยู่กับพ่อกับแม่ซะก่อนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ลูกฮะ
เพคะ
คิดแต่ว่าพระคู่มั่นสุภสิทธิ์ของน้องไม่ใช่เนื้อคู่ของเจ้าก็แล้วกันนะลูกนะ แสงโสม
เพคะเสด็จแม่
ลูกเข้าใจพ่อกับแม่ใช่ไหมลูกว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าพ่อกับแม่น่ะอยากจะเห็นลูกมีความสุขในการแต่งงานครั้งนี้นะลูกนะ
หม่อมฉันเข้าใจดีเพคะ
และแม่คิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะเหนื่อยล้ามากแล้วสมควรที่จะพักผ่อนกันเสียที่นี่ก่อนพอวันรุ่งพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อจะปลอดภัยกว่านะลูกนะ
เพคะ
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะให้ทหารทอดสมอเรือพักผ่อนกันที่นี่ซะก่อนเลย
เสด็จพ่อเพคะถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนั้นหม่อมฉันขอพระอนุญาตคุยกับน้องหญิงเป็นการส่วนตัวจะได้ไหมเพคะ
ก็ได้สิลูกแต่เจ้าต้องสัญญากับพ่อ ว่าจะดูแลน้องหญิงของเจ้าเป็นอย่างดีได้ไหมลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
ริษยาฟังแม่นะลูกนะ ท้องทะเลยามค่ำคืนแบบนี้อันตรายมากนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูแลน้องแสงโสมให้ดีนะลูกนะ
ค่ะเสด็จแม่
เราก็เข้าพักกันเถอะน้องพี่
เพคะเจ้าพี่
อย่าไปกังวลพระทัยเลยนะเพคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
หม่อมฉันจะรีบตามเข้าไปเพคะน้องหญิงพี่ฝากดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะ
เพคะพระพี่นาง ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
น้องแม่นางข้าหลวงพี่ฝากดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะจ๊ะ น้องหญิงจะรีบตามไปนะ พระพี่นางเพคะมีเรื่องอะไรจะพูดกับหม่อมฉันเหรอเพคะ
โถ น้องหญิงพี่เนี่ยน้อยใจในวาสนา น้องหญิงจะต้องไปมีคู่ครอง แต่พี่นี่สิ ไม่รู้ว่าชาติเนี้ยจะมีคู่ครองกับเขาหรือเปล่า สงสัยคงจะต้องอยู่ดูแลเสด็จพ่อ เสด็จแม่ ไปจนแก่ตายแน่เลยนะน้อง
โถพระพี่นาง อย่าพูดเช่นนั้นนะเบค่ะอย่าน้อยใจเสด็จพ่อเลยเอาความจริงแล้วหม่อมฉันก็ยังไม่ได้พร้อมเหมือนกันแต่หากแม้ว่าหม่อมฉันแต่งงานไปหม่อมฉันก็อยากจะรักและก็จะคอยคิดถึงพระพี่นางเสมอนะเบค่ะ
ถ้าแสงโสมรักพี่จริงๆมองหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้ายสิจ๊ะ
พระพี่นางครั้งสุดท้ายหมายความว่ายังไงเบค่ะ
พี่หมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยแสงโสมจะต้องไปอยู่กับคู่ครองเราก็จะไม่ได้เจอหน้ากันอีกนะจ๊ะ
โถพระพี่นางมันยังไม่ถึงวันนั้นเลยหม่อมฉันว่าพระพี่นางอย่าคิดมากเลยนะเบค่ะ
โอ๊ย ตายแล้ว ดูสิบรรยากาศยามค่ำคืนมันดีอะไรเช่นนี้อ่ะ
จริงด้วยเบค่ะ
ว้าย แสงโสม
มีอะไรเบค่ะ
ตรงนั้นน่ะมีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหม
แต่ว่าตรงนั้นมันมืดมากๆหม่อมฉันมองไม่เห็นหรอกเบค่ะ
แต่พี่เห็นจริงๆนะ
ก็ได้เบค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะดูให้ก็ได้เบค่ะพระพี่นาง
มันเป็นปลาวาฬหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ตรงไหนนะเบค่ะ
ตรงนั้นไง
หม่อมฉันว่ามันไม่มีนะเบค่ะ
เห็นหรือเปล่า
หม่อมฉันไม่เห็นเลยเบค่ะ
จะขอโทษด้วยนะ
พอได้จังหวะ
หม่อมฉันว่าเข้าข้างในดีกว่าเบค่ะ
ที่แสงโสม
ลิศยา
พระพี่นางจะทำอะไรไหมคะ
ผลักร่างของแสงโสม สู่ท้องทะเล
แสงสองริษยา
เสด็จพ่อเสด็จแม่
แล้วเธอก็ส่งเสียงร้อง
แสงโสม
เกิดอะไรขึ้นไหมคะ
แสงโสมพลัดตกลงทะเลไปแล้วไหมคะ
สร้างความ ตกใจกับทุกคนที่อยู่บนเรือ
แสงโสม
พระพี่นางแสงโสมไหมคะ
แสงโสมลูกพ่อ แสงโสม
แสงโสม
สยา
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ ใจเย็นก่อนนะไหมคะ
ลิศยา
เสด็จพ่อ
นี่เจ้าปล่อยให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นได้ยังไง พ่อบอกเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้ดูแลน้องของเจ้าเป็นอย่างดีนะลูก
ผมฉันขอโทษด้วยค่ะ ผมฉันดูแลน้องไม่ดีเองอ่ะเสด็จแม่
เจ้าไม่ต้องมาขอโทษ ไม่ต้องแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น แม่รู้นะว่าเจ้าน่ะคิดอะไรอยู่
ใช่แล้วพี่คะ
ทำไมถึงได้ใจร้ายกับน้องแบบนี้ ทั้งที่เจ้าก็รู้ ว่าน้องจะต้องไปแต่งงานเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเจ้าจะรับผิดชอบยังไง
แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะพี่คะพี่นาง ลูกเองก็ไม่ได้ตั้งใจ ลูกเองก็ตกใจและก็เสียใจอยู่นะพี่คะ
เอาเถอะเอาเถอะ คิดซะว่า มันเป็นคราเคราะห์ร้ายของลูกแสงสองของเราก็แล้วกัน เจ้าพี่เพคะแล้วลูกของเรา จะมีโอกาสรอดหรือเปล่าแล้วเพคะ
น้องพี่ นี่เดี๋ยวอยู่กลางทะเล พี่ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะเจอลูกของเราหรือเปล่า
ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่พบลูกแสงโสม แต่หม่อมฉันก็มีความหวัง ว่าลูกของเราต้องไม่ตายสักวันหนึ่งต้องได้พบลูกของเราแน่ๆแต่ที่สำคัญที่สุดในเวลานี้เรื่องการแต่งงานจะเอายังไงต่อไปแล้วเพคะ
นั่นน่ะสิเพคะ
ถ้าไม่มีแสงโสมไปแต่งงาน ศึกสงครามระหว่างพี่กับเทพรังสรรค์ ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ซะแล้ว
แต่หม่อมฉันมีทางออกเพคะ
เสด็จแม่
ก็ในเมื่อที่เมืองพระคุมันไม่เคยเห็นหน้าค่าตาลูกแสงโสมมาก่อน ถ้าเช่นนั้นเราก็ให้ลูกริษยา สวมรอยเป็นแสงโสมเพื่อไปแต่งงานแทนในครั้งนี้สิเพคะ
มันจะดีเหรอเพคะเสด็จแม่
มันมีแค่วิธีเดียวแล้วนะลูก
พระนางจะทำได้เหรอเพคะ
เจ้าจะทำได้เลยลูก เพราะนิสัยของเจ้ากับน้องมันต่างกันราวฟ้ากับดินถ้าหากเขาจับได้แล้วก็ตายด้วยกันทั้งหมดเลยนะลูก
เพื่อชาติบ้านเมืองหม่อมฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพคะ
เอาเถอะน้องพี่ เราไม่มีหนทางอื่นให้เลือกอีกแล้ว
นั่นน่ะสิเพคะ
เร่งเดินทางเข้าสู่เมืองของเทพรังสรรค์กันเถอะ
เพคะเจ้าพี่
ฉันจะเด็จเพคะ
โอ้
โอ้
แสงสองน้องพี่
เพื่อชาติบ้านเมืองลูกแม่
เป็นไงเพคะเสด็จแม่
เก่งมากลูกแม่แม่บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของลูกแม่คนเดียว
โอ้โห ทำมันดีใจเถอะอีสามคนหลังนี่รู้เรื่องเลยโหเดี๋ยวก็ ลือกันทั้งหมู่บ้านแน่